กินแรงชิบหาย โอ้ย ไม่น่าให้หมวกมึงเลย
<laughs>
แป๊บนึงขอสร้างบ้านก่อน
วิ่งเร็วมากเลยทำยังไงเนี่ยมันวิ่งช้า
เองก็ถอดออกแค่นั้นแหละถอดหมวก
ไม่เกี่ยวกับหมวกถอดแล้วมันก็ยังวิ่งเร็ว
เองเองกด E
เร็วจนปวดตาเลยโอ้ย
กด E แล้วดูที่มุมมุมซ้ายมุมซ้ายมือ
มุม
มีขึ้นเอฟเฟกต์อะไรไหม
เออ มุมซ้ายเมียเต็มเลย
อืมเขาให้เอฟเฟกต์
อ๋อ
แอดมินเสกให้
แน่ speed night vision
แอดมินเสกให้ ก็ใช้ไป แต่
jump boost
เดี๋ยวมันจบเอง อย่าถ้าอยากเองอย่าเอาออกเองก็ต้องฆ่าตัวตายแค่นั้นแหละ แต่ตายไหมไม่รู้
มี jump boost ด้วย
กระโดดสูงนะครับ
โอ้โห มาตีกันวะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
อ่าได้
เนี่ยมาแล้วมาแล้ว เมื่อกี้ไปทำอะไรนิดหน่อย ตัดไม้ตัดไม้
อี
เอ้ยจะตายเลยแม่ง
<laughs>
ได้เอ้ย เอ้ย
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
เอ้ย เจ็บไหมเจ็บเจ็บไหมเจ็บไหม
อย่ามาสู้อย่ามาสู้กับผู้เล่นใหม่
เออเดี๋ยวสร้างบ้านก่อนเลยป่ะ เดี๋ยวขอสร้างเสร็จแล้วค่อยตีกันแป๊บนึง ขอสร้างเสร็จก่อนอย่าเพิ่งเกรียน ขอสร้างเสร็จก่อน อยากได้บ้านสวยๆสักหลังไม่ได้ซื้อ
ขอชาร์จแบตมือถือหน่อย
อะไรกันแบง
เล่นบ้างตา
อะไรกัน
เล่นบ้าง
โอ้ยใครกันแบง
เล่น
แฟนเหรอ
เล่นดะ เล่นดะ
เออหลานเหรอแบง
เล่นดะ
แบงมีลูกแล้ว
เล่นดะ เล่นดะ
เล่น
เล่นดะ
แบงมีคนมาเยี่ยมบ้านเหรอ
เล่นดะ
แบงถามน้องดูรู้จักไมครับไหม
อย่าเล่น
เล่นดะ
อย่าเล่นอย่าเล่น
เล่นดะ
อย่าเล่น
เล่น
โอ้ย แบงมีลูกแล้วเหรอแบง
นี่เสร็จแล้ว
ไม่ทำใครท้องมานี่
ยังยัง
เฮ้ยไม่น่าเลย
เจอแล้วนะ
นานแล้วนานแล้ว
ฮะ เจอแล้วนะ
วัว
อย่า
กูถิ่นทำบ้านก่อนแป๊บ
เฮ้ ขอเข้าตัวได้ไหม
ไปตีเราไปตี
โอเคหวัดดีหวัดดี
มีใคร
มามามา
โอเค
ตีเลยตีเลย
มีแรงเลย
ตีเลย
ตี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 
ตีไป
มา
จ้า
เราไม่ได้ตีนะ
เอาตีใครเนี่ยไหนอะคนตีอะ เอาเขาลงไปละ ตีเล
ไงแบงค์อะไรวะ
ย
บอกบอกลูกเองด้วยอย่าทำซ่า
ไหนอะ ไหนอะ ไหนอะคนตีอะ
อะไรไหนคนตีอะไรหนีอยู่เนี่ยไอ้แบงค์
เอาคนตีอะ
พอ พอเลย เชี่ยอะไรเนี่ย
คนตีตีหัวกะโหลกหักแล้วก็
ได้ เอ้ย
ตีเร็วตี
ตีกันตีกันตีเอ้ยอย่าให้เด็กมาเล่นเนาะ
ได้ได้
เร็วตี
ไหนนะคนตีอ่ะ
เร็ว ตีเร็ว
ตีตีตี
ตีทางนู้น
อ่ะ ไหนคนตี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 อ่ะตี
พอแล้วสร้างบ้านในแบงค์อย่ายุ่ง
มันนี่ไงเอาตี
ตามไปเรื่องจริง
ตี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 
ไอ้วัน เดี๋ยวตาโอ้ยโอ้ย
ไป
กูจะกดผิด
ไปใจขาบ้าน เรื่องที่ยังไงอ่ะ
โธ
ลง่ไปได้ยังไง
ทางนี้ขึ้นไปเลย
บอกสิครับบอกลงได้ไงครับมีขาครับ
ไปไปว่ายน้ำ
พอพอพอ ผมจะสร้างบ้าน
หันหันกล้อง หันกล้องไปด้านนี้ เออนั่นแหละ หันไปดูเลย
จะไปว่ายน้ำ จะไปว่ายน้ำไปว่ายน้ำตอนที่แล้วมันไปอยู่ตรงนั้นแต่ว่ายน้ำอยู่ตรงนู้น
โอ้ยแบงค์มีลูกแล้วไม่ยอมบอกเลยโว้ย ไหนบอกมันที่คนไหนที่เองทำลูกไว้
ไอ้แกอะไรไหนบ้านอ่ะ นี่เหรอ สร้างบ้านให้เสร็จก่อนดิ สร้างบ้านเลย สร้างบ้านเลย
โอ้โห โอ้โห
ไปไหน
เสียงสะท้อนอะไรวะเนี่ย
สร้างบ้านก่อน
เออสร้างบ้านก่อนไปไปไป
ไม่รู้ว่า จะเข้าไปบ้านฉันสิ
หินนี่ก็หินให้พังก่อนดีกว่า
คอมมี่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  ไว้จบ
อืม
ตีตา
เฮ้ยแบงค์อย่ามา จะขุดหิน
ทำไมไม่เดินเดินยังไงอ่ะ เดินยังไงนี่
กดตรงนี้กับพี่
ไหนไหนเดียว ไหนคนไปไหนได้ นี่นี่ ไหนคนหา
มันนี่หายเว้ยตาถั่ว
เดินเดินเดินดูปิ้วดูปิ้ว ไหนวะ ไหน
ปิวอะไร
ทางทาง
ไหนไหนคน เอาทำไมเดินไม่ได้อ่ะ
กระโดด
กระโดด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 เดินได้แล้ว
ตีเลยตีเลยตีเลย
ตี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 
ไป ตี ก้มหน้าหน่อย
เอาเห็นว่าคน
<laughs>
คนตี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  ตี ให้คอหัก
เอาตรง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 
ตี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 
ดีแล้วดีแล้ว
ไหนอ่ะ
ไอ้ออกไปเชี่ย กูจะสร้างบ้าน กวนชิบหาย บ้านไม่เสร็จแน่วันนี้ ต่อยชาติหนึ่งก็ไม่เสร็จ อยากตายใช่ไหมได้เดี๋ยวครับดาบแป๊บหนึ่ง
อืม
ไป เดินเดินเดิน
เอ้ยเอ้
เอา
จะมาอยู่นะโอ้ย
ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอ้ย
อีอี
ตายซะตายซะ
อีอีอี
นี่ตีแรงชิบหาย
อี ทำไมทำไมข้า ข้าไม่ช้าจัง
มาพอแล้วเหรอ ไปไปนั่งไป
ไม่เอาดิ
ไปนั่งเลยพอแล้วไม่เล่นนะ
ทำไม
โอ๊ย
เอานี่ตายแล้ว
ลงมาดังแล้ว พอแล้ว พอแล้ว พอแล้วพอแล้ว
เดินเดินเดิน
โอ้ย
ระหว่างนี้ก่อกล้วย แต่มึงตีแรงยังวะ
ตายตายเดินเดินเดิน
แม่ไม่มีหมวกเทพหรอไอ้บ้า
เดินเลยนะเดิน
ไม่น่าให้หมวกเทพเลย ก็เลย
ค่ะเย่ เอา
โอ้พี่โคตร
มาอีกแล้วเหรอ
ได้อุตส่าห์ให้หมวกเทพไป ตัวตีหมวกแตกจริงนะเว้ย หมวกมันแตกได้นะเฮ้ย เฮ้ยไปเลยไปเลยแมงมุมจัดการเฮ้ย เฮ้ยเอ้ยไปซะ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  อะไรแบบนี้จัดในห้องหนัก
แอล แอล
เฮ้ยงง
ไปไหนซะแล้ว
มาเอาของแป๊บนึง ถ้ามาเอาอาวุธนี่ ไม่ไหว ไม่ต้องเลยบอกแล้ว ต้องมีอาวุธบ้างแล้วแบบนี้ แบงค์ตายแน่มึง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยู่นิ่งๆดิอยู่นิ่งๆดิเอ้ย อ้า
ตาของไม่ตกก็โกงเลย
ไม่ดีอ่ะ นี่แหละเซิร์ฟ โอ้ย
หัวร้อนยัง
จะสร้างบ้านก็ไม่ได้สร้างเว้ยแบบนี้
หัวร้อนหรือยัง
กลัวดาบเทพแล้ว ขอบคุณนายมินครับที่สนับสนุนนะครับดาบดาบนี้
ชอบทำ <laughs>
เห็นดาบไหมเห็นดาบไหมเห็นดาบไหม
หนีแล้วผมหนีแล้วหนีแล้วหนีแล้ว
เออ ปล่อยมันแมนเลยกูเอ้ย โอ้ยดาบบวกหนึ่งร้อย เฮ้ยนึกว่าบวกสิบแล้วเนี่ยจะบวกหนึ่งร้อย ขอบคุณมินมากเลยนะครับ ผมจะมา แก้แค้นในแบงค์นะครับอย่างนี้ดิ ทำหนีแค่นี้ เอาเนื้อก่อน ได้เนื้อเว้ย กูกินแล้วกินแล้ว อ้อ เล่นดีเผลอนี่ป่ะ
ครับดาบเทพก็แพ้หมัดเป่าแพ้แพ้แพ้
เลือดกูจะน้อยหมัดเป่าอะไรมีเอฟเฟกต์ตีแรงอยู่ในตัว หมายวิ่งเร็วกว่าเราโอ้ยโกงโกง ตีแรงวิ่งเร็วโอ้ยมันเป็นลูกซูเปอร์แมนเหรอแบบนี้ กูจะสร้างบ้าน เอาไม่จบ ไม่จบไม่จบอันนี้นี่นี่ ไม่จบไม่จบไอ้เชี่ยนี้ เออไม่จบไม่จบไม่จบมานี่มานี่ ตามล่าจริงเลยไม่ไหวละ จบอืมไม่จบ ไม่จบเนี่ย
อย่าตามมา
เอ้ยไม่จบ
ฮ่าทำไมได้งั้นอ่ะ เอา
บวกหนึ่งร้อย
เออ
ยังหามาหาก่อกวนเรา
หัวร้อนเลยแบบนี้
ไม่ต้องก่อกวน
พอเลยแบบนี้หัวร้อนเลยอืม
เอา เอ็งทำเราไปมากแค่ไหนรู้ตัวไหม เราตายกี่รอบเอง ตายรอบเดียวทำบนโว้ย พิมพ์เออพิมพ์ว่าโฮมกลับมาเลย พิมพ์ทับโฮมมัน จะสร้างบ้านออกก่อนอย่าเพิ่งตี จะสร้างบ้านเออบ้านไม่เสร็จจริงนะ ไอ้แบงอย่าอย่าสร้างบ้าน โดเอ้ย จัดการมันสเกลตัน
เออไม่แล้วไม่ไม่มาพอแล้วมาแล้ว
กูจะสร้างบ้าน
เอาหายมันเลย status
บอกแล้วอย่าตาย ยิงใส่หมวกกัน
โคตรเศร้าเลย
นี่หมวกหมวกจะพังยังไง รู้สึกว่าใช้เยอะแล้ว ข้าวเที่ยงยังไม่ได้กินเลย
ไปที่ที่บ้าง
โอ้ยเดี๋ยวเล่นก่อนนะครับ อย่าพูดเกมอื่นในเกมนี้ห้ามพูดเลยครับเราต้องเล่น Minecraft ก่อน
อ๋อก็ตัดไปแล้วตอนเราพูด
ตัดไม่ได้แล้วพี่กันตัดมามาสร้างบ้านให้เสร็จก่อนด่า งั้นก็ถ่ายวิวสวยๆ
แล้วขุดทำไมอันนี้
ขุดทำพื้นบ้านเลย
ให้ช่วยไหม
เดี๋ยว เออช่วยขุดที
จอบน้อยเลย
ช่วยดู
โอ้แม่ของแล้วจะขุดเพื่อ
เอ้า ขุดกับมือเปล่าก็ได้แต่มันช้า แค่นั้นแหละ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ มาขุดเลย โอ้ยโอ้ย มา ไอ้ตรงนี้ไม่ต้องขุด ไปเป็นโปรเทค
เอาแล้วมันออกได้ไหม
เราทุบได้คนเดียวเราเป็นคนวาง ทุบไม่รู้หายไหมเท่านี้หายนี่คือจบเลยนะครับ
หายคอใหม่
ไม่เอาละเกรงใจเขาบ้าง คิดดูเป็นผู้เล่นธรรมดาขอได้ของขนาดนี้ก็บุญแค่ไหนแล้วครับ
ดีมาเดี๋ยวช่วย
<laughs>
ไม่น่าพูดเลย
ของแรง
เอามาเล่นหน่อยล่ะ
ไม่ได้ครับ
จริงๆสัญญาจะไม่ทำเราจะไปลงถ้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลงด้วยกันเดี๋ยวลงด้วยกัน
เร็ว ไม
เองล่งไม่ได้ ยังไม่มีคบไฟเลย
ทำไมอ่ะ
มืดลงถ้ำมืด monster เยอะอันตรายด้วย
มี night vision นี่
เอาเลย เราเราเป็นคนถ่ายคลิปเราต้องแบบเน้น
อืมสว่าง
survival ว่าเราบอกไปแล้ว
อ๋อ
เราจะถ่ายมืดๆนี่แหละ เราต้องหาคบเพลิงก่อน เพราะว่าทำคลิปเริ่มต้นชีวิตในเซิร์ฟนี้เลยดีกว่าเลย ว่า
เซิร์ฟมีการรีไหม
ก็มีอยู่แต่ว่านานๆนะ ขึ้นอยู่กับแอดด้วยแต่เซิร์ฟเพิ่งเปิดยังไม่รีหรอกอีกนานจริงแล้วว่า ก็เหมือนเกมที่เล่นในเกมอาร์คอะไร อีกนานกว่าจะรี สร้างไปนะ ป่านนั้นคงจะเบื่อก่อน ถ้าไม่รีคนมันเบื่อกันก็สร้างใหม่ กี่นาทีแล้ววะเนี่ย โอ้โห ไปนั่งดูก่อน โอเคอัดไปเยอะอยู่ อือหือ ผู้ว่าแตกคามือเลย เมื่อกี้แตกคามือเลยเนาะ ฮัลโหล
ฮัลโหลมาเตอร์
ฮัลโหลเชียร์อะไร อ้าว อย่าเพิ่งเงียบเลยครับ ฮัลโหล เดี๋ยวเดี๋ยวไปลงเดี๋ยวเดี๋ยวไปลงถ้ำกันไหม
กิน น้ำอยู่ครับ sorry
ถามถามว่าจะไปลงถ้ำไหม
จะไป
แป๊บนึงสร้างกล่องเก็บของก่อนนี่มีอะไรมาเก็บตรงนี้ได้นะ มาดู นั่นกล่องนั้น เก็บตรงนั้นได้ มีอะไรเก็บตรงนี้ได้นะครับ
ทำบ้าน แล้วนี่มีการบุกกันไหม
บุกได้แต่เขามีโปรเทค
มีโปรเจกต์นี้คือทำอะไรไม่ได้แล้ว
ทำอะไรไม่ได้แล้วป้องกันการเกรียน ถ้าอยากสู้กันนะไปดันโด
อ๋อ
ไป พี วี พี มันมีอยู่นะ แต่ต่อสู้กันนะ ภายในเซิร์ฟ
โปรเจกต์นี้ครับยากไหมนะครับ
มัน craft ไม่ได้
อ้าวเสกยากอย่างเดียว
มันมีให้ซื้ออยู่ที่ shop
อ๋อ
ต้องไปซื้อที่ shop ในเซิร์ฟเนี่ยมีอยู่
กี่บาทละ
ไม่รู้ว่าไม่ได้ไปดูที <laughs> มาถึงเซิร์ฟเลยเหรอ เราไม่ซื้อเราบอกเซิร์ฟเดี๋ยวเราทำคบไฟก่อน ฮัลโหล
นะ
อะไร เนี่ยทำทำ
เสร็จยังบ้าน
ทำไฟก่อนเดี๋ยวลงถ้ำก่อนก็ได้ ไอ้นั้นตัดทำไมมันไม่ใช่ไม้ มันเป็นต้นเห็ด โอ้ยอย่าตี
มีทีเด็กด้วย
มีเนี่ยอันตรายชิบหาย โดนแสงแดดมันจะไม่ไหม้ด้วยแล้ววิ่งเร็ว อืมเยอะชิบหายในป่าเนี่ยโคตรเยอะ monster อย่าตายนะเฮ้ย ไปเดี๋ยวเราเอานี่เอาไม้ไปเผาให้นะ แล้วก็ทำเป็นถ่าน ครับถ่านไป หรือไม่ต้องดีวะ เดี๋ยวมาดิเดี๋ยวมาแป๊บนึง รู้สึกว่าอยากลงถ้ำมากตอนนี้ เอาของแป๊บนึง อืม โอเคข้าพร้อมแล้ว
โอ้ยอาวุธยังไม่มีเลย
ไม่เห็นแล้วไหม
เห็น อาวุธไม่มี
วิ่งเร็วไหม
ใช้ได้
เอาอาวุธ ซูเปอร์แมนเหรอ อ๋อเรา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 ไม่มีต่อยแรงนะ เรามีพลังแค่นั้น แค่วิ่งเร็วแค่นั้นนะ วิ่งเร็วกับ jump แล้วก็ night vision
เอิมไหนว่า survival
ไปลงถ้ำไปขี้เกียจเซิร์ฟไปหาทานก่อนนะแล้วค่อยมาเซิร์ฟคนเดียวก็ได้
เอิม
จะลงไหม
อ้าวน่าบอกว่าไป
แบงค์ค้าที่ขุดไว้เยอะๆเลยไปหาแร่เดี๋ยว
ไม่มีครับไม่กัน
เออค้าไปเอากี่อัน
สอง
สองเลยอะ
สองสองเลย
ไปขุดเพิ่มมาหนึ่ง ขุดหินทำทำที่ขุดเพิ่มก่อนไม่พอ
อัพไม่
เดี๋ยวลงถ้ำ เอ็งเจอถ้ำแถวนี้เหรอ เจอยังถ้ำ
เจอแล้วนั่นแหละถ้ำ
โอเคเดี๋ยวไปแป๊บนึง ขุดหินให้ขุดหินทำที่ขุดเองนะ ฮัลโหล อย่างเงียบสิครับ
อ้าวไหนอะ
ขุดขุดหินทำที่ขุดได้อยู่อย่าเพิ่งรีบ เร่งอยู่เนี่ย
แบบใหญ่นะแต่โหลดแป๊บเดียว
ใหญ่เลย โลก Minecraft ใหญ่มาก
นั่นแหละ มันแบบมันแค่เป็นพื้นแล้วอะมันเลย มันกินเนื้อที่น้อยแล้วอะ
เอาเจ้ากี่อันที่ขุด เอาสองอันใช่ไหม
อืม แอดมินมาวนเวียนแถวบ้านเลย
เอามาเยี่ยมไหม
โอ้ยนั่นมันอะไร กาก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 
เอาเด็กเกรียนอย่าสนใจ
Minecraft เป็นเด็กเกรียนที่เยอะที่สุดเท่าที่รู้มา
จริงเหรอ โอ้ย เกมไหมครับ เอาไปที่ขุด
เด็กเกรียนเยอะสุดแล้วปะ
เอาไปให้ไปเลยสามอันเอาสามอัน ไปไปลง
เด็กๆชอบปะเห็นเด็กๆมันชอบ Minecraft
จะลงถ้ำไหมเนาะ
เอ้าแอดมินมาแล้วดีแอดมินนะ
อย่าตี
โอนเวอร์อะไรอ่านว่าอะไร อาเวอร์
ไปไป ไปเร็วมาลงถ้ำตัวเองบอกถ้ำ
ตามมาน้องตามมาตามมา
โอเค นี่เดี๋ยวนี้เหรอสวยบอ
นี่แหละทำ
แป๊บนึง
ต้องขุดไปเรื่อยๆไหม
ขอหาไม้แป๊บนึง ลืมไป ไปได้ไปได้เดี๋ยวหาไม้ทำไป สำหรับครับของ
เอาเรื่อย